ข้อเสียของการล้างไตหน้าท้องฟังโปรบีเลยค่ะ ข้อจำกัดของการฟอกไตล้างไตหน้าท้องนะคะ ข้อแรกก็คือมันอยู่ในตารางประจำวันทุกวันนะ คือเจ็ดวันต่อสัปดาห์คุณต้องล้างหน้าท้อง คือล้างหน้าท้องมีสองแบบก็จริงนะคะ ต่อเนื่องคือทำทุกสี่ชั่วโมง หรือว่าแบบอัตโนมัติคือทำตอนกลางคืนสิบชั่วโมง แต่คือมันก็ต้องทำทุกวัน ข้อจำกัดข้อที่สองก็คือเขาบอกว่ามันต้องมีสายติดกับร่างกายไปด้วยตลอดเวลา ก็คือสายสวนนั่นเอง บางคนเขาก็บอกว่าแต่งตัวแล้วมันเห็นรอยอะไม่ค่อยสวย ใส่เสื้อฟิตๆไม่ได้นะ มันก็จะเห็นสายอะไรอยู่ข้างใน ข้อจำกัดข้อที่สามคือเขาบอกว่ามันจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อและเยื่อบุช่องท้องอักเสบ คือรูที่มีสายท่อของเราเนี่ยเสียบผ่านอยู่เนี่ยนะคะ คือมันก็เหมือนแผลแผลหนึ่งถูกไหมคะ ถ้าเกิดเราดูแลเรื่องความสะอาดพลาดไป มันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้ออักเสบ แล้วก็เชื้อเข้าไปถึงเยื่อบุช่องท้องข้างในได้ ข้อจำกัดข้อที่สี่ก็คือคุณอาจจะมีน้ำหนักตัวเพิ่ม เพราะว่าน้ำยาที่เขาเอาใส่เข้าไปในท้องเราอะนะ คือมันเป็นน้ำยาที่เป็นส่วนผสมของกลูโคสหรือน้ำตาลนั่นแหละ เข้มข้น แล้วก็มีแร่ธาตุเข้มข้นนะคะ มันก็มีการถ่ายเอากลูโคสเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในเลือดของเราด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเลือดของเราก็เลยกลายเป็นว่ามีพลังงานเพิ่มเติม แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มันก็เลยจะมีพลังงานเกินสะสมในร่างกายของเรา มันก็เลยจะอ้วนได้ ข้อจำกัดข้อที่ห้าเขาบอกว่าต้องมีพื้นที่เก็บน้ำยา คือน้ำยาเนี่ยมันใช้วันหนึ่งเนี่ยตั้ง สี่ห้ารอบถูกไหมคะ แล้วก็มันต้องใช้ทุกวัน เพราะนั้นการขนส่งเนี่ยคือเขาก็จะส่งมาทีนึงอะเยอะๆ เราก็จะต้องมีที่เก็บที่บ้านนะ คือมันต้องมีสเปซพอสมควรที่จะเก็บข้าวเก็บของ แล้วก็เป็นที่ที่เราจะนั่งถ่ายน้ำยานี้นะคะ ข้อจำกัดข้อที่หกคือเขาก็บอกว่ามันก็จะมีอาการแล้วก็โรคแทรกซ้อนอยู่นะ คือความที่มันเป็นแผลอยู่ตรงนั้น มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อใช่ไหม แล้วก็มันมีการใส่น้ำยาใส่สิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปอยู่ในช่องท้องของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการได้หลายๆอย่าง เช่นคลื่นไส้อาเจียนนะคะ มีกรดไหลย้อน แล้วก็คนที่ล้างไตหน้าท้องเนี่ยมันมีอาการปวดท้องอยู่บ่อยๆ เป็นเรื่องปกติเลย แล้วก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลียอยู่บ้าง ข้อจำกัดข้อที่เจ็ดก็คือเขาบอกว่าเป็นสาเหตุของการขาดโปรตีนและสารอาหารอื่นๆได้ เพราะว่าการที่เรามีน้ำยานี้อยู่ในท้องใช่ไหมคะ แล้วเลือดของเราเนี่ยนอกจากมีของเสียแล้วอ่ะ มันก็มีของดีด้วยไง มันก็มีสารอาหารต่างๆนะคะ มันก็จะอยู่ในเลือดของเรา เพราะว่าเลือดของเราเนี่ยต้องส่งไปเลี้ยงทั่วร่างกาย แต่พอมันมาวนเวียนอยู่ตรงช่องท้องของเราเนี่ย มันก็ไปถูกน้ำยาเนี่ยดูดเข้ามาอยู่ที่น้ำยา กลายเป็นว่าบางทีเนี่ยสารอาหารดีๆเนี่ยยังไม่ทันจะส่งไปให้ร่างกายส่วนอื่นเลยมาผ่านตรงนี้ก็เลยถูกดูดเข้ามาอยู่ในน้ำยาแล้ว แล้วก็เราก็ต้องทิ้งไปนะคะ นี่บีก็มีตัวช่วย อืม ตัวช่วยของบีก็คือเป็นสารธรรมชาติที่เขาสกัดที่อเมริกานะ อย่างท่านนี้นะคะ ฟอกไตมาสองปี ทานตัวนี้นะคะ วันละสองซอง แล้วก็ทาน เอช อาร์ ที เนี่ยนะคะ อีกวันละหนึ่งซองนะ เขาบอกว่า ต่อเนื่องเนี่ยสิบสองวันนะ อุ้ยความดันดีเลย ปกติฟอกไตเนี่ยนะ ความดันสูงตลอดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยความดันต่ำเป็นปกติดีมากนะคะ แล้วก็มีแรงปกติฟอกไตเสร็จหมดแรงต้องนั่งรถเข็นกลับบ้านนะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือถ้าเกิดใครมีคำถามนะ ก็สามารถจะเขียนคอมเมนต์นะคะ มาถามเพิ่มเติมอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย